กว่าจะมี Demon Slayer หรือ Jujutsu Kaisen ที่เราดูกันทุกวันนี้ เราต้องย้อนกลับไปกว่าร้อยปี ที่วงการอนิเมะญี่ปุ่นเริ่มต้นขึ้นจากชายคนเดียว และมาจากแผ่นฟิล์มสั้นๆ ที่วาดด้วยมือทีละเฟรม จุดเริ่มต้นของอนิเมะต้องย้อนไปปีคศ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด กับเรื่อง Namakura Gatana ที่วาดโดยจุนอิจิโคอุจิ อนิเมะนี้มีความยาวเพียง สี่ นาที แต่ถือเป็นก้าวแรกของวงการอนิเมะญี่ปุ่น และหลังจากสงครามโลกครั้งที่ สอง ประเทศญี่ปุ่นเริ่มได้รับอิทธิพลจากดิสนีย์ ก่อนที่ Osamu Tezuka จะเข้ามาปฏิวัติวงการ เขาคือบิดาแห่งอนิเมะญี่ปุ่น และผู้ให้กำเนิด Astro Boy หรือเจ้าหนูอะตอม เป็นอนิเมะเรื่องแรกที่ออกอากาศทางโทรทัศน์อย่างจริงจัง จากนั้นในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ คือยุคทองของอนิเมะอย่างที่เราเคยทำคลิปไปแล้ว ก็จะมีผลงานอย่างอากิระ Ghost in the Shell และดราก้อนบอลที่ทำให้ทั้งโลกเริ่มมองว่าอนิเมะคือศิลปะไม่ใช่แค่การ์ตูนสำหรับเด็กเท่านั้น จากฟิล์มยาวแค่ไม่กี่นาที สู่ผลงานที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ อนิเมะญี่ปุ่นพิสูจน์แล้วว่า วัฒนธรรมก็สามารถเบนเข็มทิศของโลกได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของโลกที่เราเรียกว่าอนิเมะและตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่า